มีอะไรหรือเปล่าคะไม่พอใจอะไรหรือเปล่า Coach บัวเคยพิมพ์ตอบกลับทางไลน์นะคะ ตอบกลับไปว่าโอเคค่ะ Coach บัวเนี่ยแค่รีบก็เลยพิมพ์ตอบกลับไปสั้นๆว่าโอเคค่ะ จุดนั้นนะทำให้ Coach บัวรู้เลยว่าเราต้องฝึกการพิมพ์ตอบกลับแบบที่ใส่ใจผ่านแชทมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้ Coach บัวก็เลยอยากจะมาแลกเปลี่ยนเทคนิคที่จะทำให้เราตอบแชทได้แบบมีความ soft นุ่มนวลละมุนมากยิ่งขึ้นนะคะ เทคนิคแรกค่ะ คือให้เราใส่ความรู้สึกลงไปนะคะ ให้ดูนุ่มนวลมากยิ่งขึ้น เช่น ได้เลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ อันที่สองค่ะ ให้เราใส่อีโมจิที่เป็นในเชิงบวกที่เป็นรอยยิ้มที่ดูแล้วให้ความรู้สึกที่มีความสุขนะคะ และสุดท้ายค่ะ ให้เราปิดท้ายโดยใส่คำพูดที่แสดงออกถึงความใส่ใจค่ะ ยกตัวอย่างเช่น ถ้ามีอะไรที่ต้องการเพิ่มเติมแจ้งมาได้ตลอดเวลาเลยนะคะ คำธรรมดาธรรมดา ถ้าเราใส่เจตนาที่ดูเป็นบวกเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเปลี่ยนความรู้สึกให้กับผู้รับรู้สึกดีต่อเราได้ คำธรรมดาก็จะพิเศษขึ้นในทันทีค่ะ